เรื่องราวความรักเหตุการณ์นะคะ ของสินสมุทรและม้านิลมังกรคู่ใจ ที่ได้ออกติดตามหาพระอภัยผู้เป็นพระบิดาของตน ได้เกิดหลงรักนางผีเสื้อสมุทรแต่ความรักของทั้งสองคนก็ได้พังทลายลง เมื่อพระอภัยได้รู้ความจริงว่า นางผีเสื้อสมุทรนั้นเป็นยักษ์ จึงได้คิดวางแผน ทิ้งแต่ความปวดร้าวเจ็บปวดให้กับนางผีเสื้อ ดังคำกรที่ว่าหนึ่งใจคนหนึ่งสัญชาติหนึ่งเดรัจฉาน ต้องร่วมเรียงเคียงบ่าเพราะคิดถึง โอ้ปวดร้าวพระอภัยไม่คำนึง ไม่คิดถึงนางผีเสื้อเอือมระอา นางผีเสื้อสมุทรเห็นรูปรักของพระอภัย ไรมนตาปิดกายารูปยักษ์เอาไว้ ให้งดงามชายตาตามแล้วมองไป เมื่อองค์พระจักรจะได้ต้องมน ความรักระหว่างนางยักษ์กับพระอภัย จะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามชมกับคณะกองเชียร์สีเขียว
หากบุญมี และวาสนานำพา พอเนื้อทองให้เธอจงหันมองมา โอมเสน่ห์เมตตาจงเกิดแก่ฉัน หญิงสาวนับร้อยนับพันเคยาได้ ให้ฉันงามดังนางบุษบาดวงตาสดใสดังจันทร์ฉายชายเห็นก็ทนไม่ได้รำพันคิดถึงจนเนื้อชังเข้าอยู่ในท้องให้ลืมกลืนให้นอนสะอื้นคิดถึงทุกคืนวันโอ้จงรักและมีแค่ฉัน อย่าได้เปลี่ยนใจ เชิญทุกท่านเข้าสู่โลกแห่งความเป็นไทย วรรณคดีที่ยิ่งใหญ่นางผีเสื้อสมุทรผู้เลื่องลือพวกเรากองเชียร์คณะสีเขียว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอเสียงตบมือให้กับสีเขียวด้วยนะครับ